เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของชุมชนแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองที่อำเภอแกลงนะครับ ชุมชนแห่งนี้ครับถือว่าได้รับความสนใจ จากนักท่องเที่ยวเนี่ยในระยะเวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ปีนี้ที่ผ่านมาครับแล้วก็มีการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นหนึ่งในชุมชนที่เป็นนวัตวิถีแล้วก็เป็นต้นแบบนะฮะของระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับพื้นที่แห่งนี้ครับถ้ามองไปในอดีตครับก็ถือว่าเป็นชุมชนที่มีเรื่องราวความเป็นมาเนี่ยค่อนข้างยาวนานครับเพราะชุมชนแห่งนี้ครับเคยเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการคมนาคมด้วยนะนะครับที่นี่ครับคือชุมชนปากน้ำประแสครับ ในชุมชนแห่งนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเรา มีโอกาส ดูจากมุมสูงอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ เราจะเห็น บ้านเรือนที่อยู่ในริมแม่น้ำวิถีชีวิตที่พึ่งพาสายน้ำอันนี้เป็นบรรยากาศตลาดยามเช้านะครับซึ่ง ทุกๆเช้าครับก็จะมีการค้าการขายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในระดับชุมชนจริงๆนะครับ สินค้าเด่นนะฮะในตลาดเช้าแห่งนี้ไม่พ้นปลาประเภทต่างๆแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ทางปากน้ำนะครับชื่อว่าปากน้ำประแส เป็นแหล่งประมงชั้นดีครับ ฉะนั้นครับ สินค้าประมงจึงเป็นสินค้าประจำถิ่นที่มีหลากหลายครับดูสิครับอย่างที่เห็นปลาสดๆราคา โอ้โหไม่แพงเลยนะครับหลักร้อย ซึ่งจริงๆถ้าไปขึ้นโต๊ะอาหารเนี่ย หลายร้อยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาจาระเม็ดหรือปลาอินทรีเมื่อสักครู่ นอกจากนี้ครับในชุมชนแห่งนี้นะครับบ้านเรือนต่างๆก็ยัง คงอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอย่างที่เห็นอันนี้อันนี้ย่างเผาก็สดๆเลยทุกๆเช้าแล้วก็ยังเห็นด้านในอันนั้นเป็นแจงรอนนะฮะ หรือว่าทอดมันย่างนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น ปลาทูปลาโออะไรพวกนี้นะครับที่ ชาวบ้านเขาจะมาย่างกันทุกๆเช้า นี่เป็นบรรยากาศของตลาดเช้าที่มีสีสันนะครับเป็นวิถีชีวิตของชาวปากน้ำประแสทุกๆเช้านะครับที่ตื่นมาแล้วก็ สามารถที่จะไปเดินชมไปสัมผัสได้นะครับใครที่มานอนโฮมสเตย์โฮมสเตย์ก็จะอยู่ภายในชุมชนแห่งนี้แหละครับไม่ไกลกันมากนะครับเช้าๆตื่นมาก็มาสูดบรรยากาศดีๆนะครับอากาศจากความสดชื่นของทะเลแล้วก็มาเดินชมตลาดเช้าหาของรับประทานกันนะครับอาหารเช้าปลาต้องโกนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกชากาแฟ ไข่ลวกอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ถ้าผมมีโอกาสมาทีไรก็ไม่พลาดเหมือนกันครับสำหรับ ร้านกาแฟร้านนี้ขายมาหลายสิบปีครับอันนี้น่าจะเป็นเจนที่สองเจนที่สามแล้วแหละนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ ตลาดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเรียกได้ว่าความคึกคักทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับแต่ก็จะแตกต่างกัน เกี่ยวกับประเภทสินค้าด้วยนะครับสินค้าปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากช่วงเช้าเพราะว่าชาวประมงนั้นพอไปหาปลาช่วงกลางคืนเช้ามาก็เอามาขายเลยฉะนั้นครับถ้าใครอยากจะมาลองเที่ยวชมผมก็แนะนำว่า มาเช้าๆมาเดินตลาดเช้าๆที่ตลาดประแสเนี่ยดีที่สุดครับ อันนี้ครับเป็นสะพานประแสสิน สะพานแห่งนี้ท่านผู้ชมสามารถทำให้ เขาเรียกว่าเป็นการเชื่อม ชุมชนนะครับของชุมชนประแสเข้าด้วยกันนะครับของสองหมู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งท่านดูจากจอตอนนี้ครับคือฝั่ง ทางด้าน เนี่ยครับที่จะไปข้างหน้าเนี่ยนะครับด้านหน้านู้นเลยนะครับที่อยู่ทางซ้ายมือนะของจอด้านบนนะครับอันนั้นคือฝั่งแหลมสนนะครับก่อนหน้านี้นะครับถ้าจะไปมาหาสู่กันต้องขับอ้อมไปที่อำเภอแกลงเลยนะครับ แต่เมื่อสะพานแห่งนี้แล้วเสร็จครับ ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงวิถีชีวิตของชาวบ้านแห่งนี้เมื่อก่อนถ้าจะข้ามไปนะต้องพายเรือครับพายเรือข้ามคลองประแสเนี่ยข้ามไปข้ามมาแล้วก็ทำให้จุดแห่งนี้ครับเป็นจุดชมวิววิถีชาวประมงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองที่สวยงามมากนะครับเพราะว่าเห็นทั้งปากน้ำแล้วก็เห็นคลองประแสนะครับเพราะว่าคลองประแสเนี่ยนะครับจริงๆนะครับยาวเนี่ยประมาณ กว่าสองกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ ในส่วนของตัวสะพานข้าม คลองประแสก็น่าจะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในจังหวัดระยองนะครับ ใครมีโอกาสมามาปั่นจักรยานก็ได้เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็ นิยมกันมากสำหรับสะพานแห่งนี้แล้วก็ปั่นเข้าไปในชุมชนได้อย่างที่เห็นในภาพครับเพราะว่าอยู่กันไม่ไกลกันมากแล้วก็จะผ่านทั้งในเรื่องของผ่านชุมชนผ่านป่าชายเลนนะครับแล้วเราก็จะได้ความสดชื่นของบรรยากาศนะครับของชุมชนประมงอย่างแท้จริงครับอันนี้ก็เป็น บ้านชายทะเลที่อยู่ในชุมชนที่มีการปรับปรุงมาเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงไปอีกเยอะแต่ในขณะเดียวกันครับก็จะมีการอนุรักษ์ในเรื่องของวิถีชุมชนเอาไว้ด้วยนี่แหละครับแหมเสน่ห์ของ ชุมชนที่นี่ครับ หาดูได้ยากนะครับวิวทิวทัศน์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาดูก็ได้ง่ายๆสำหรับพื้นที่แห่งนี้ที่ชุมชนปากน้ำประแสครับ นอกจากนี้นะครับอีกแห่งหนึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่พี่น้องประชาชนนั้น เรียกว่ายังไงล่ะเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวปากน้ำประแสเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในส่วนของศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับก็มีการประดิษฐานรูปหล่อพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือขนาดเท่าพระองค์จริงเลยนะครับ แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีประดิษฐาน พระบรมรูป พลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับคือรัชกาลที่เก้าและพระราชินีครับทรงเสด็จมาณที่แห่งนี้ ปัจจุบันนะครับทางกองทัพเรือและก็ผู้เกี่ยวข้องครับก็ได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและมหรสพสมโภชเป็นประจำทุกๆปีเลยนะครับในระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ ธันวาคมนะครับใครที่มีเวลาอยากจะแวะเวียนมาสักการะกราบขอพร กับพระองค์ท่านนะครับก็เชิญได้ที่ศาลกรมหลวงชุมพรนะครับที่ ปากน้ำประแสถือเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ชาวเรือชาวปากน้ำประแสนั้นให้ความเคารพสักการะและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนณที่แห่งนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับถ้าใครมีโอกาสก็เชิญแล้วกันนะครับมาแวะมาเยี่ยมมาเยียนกันได้นะครับแล้วก็มาชมชุมชนที่สวยงามแห่งนี้ครับ